กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มื้อนี้บ่าวนุพามาใส่เบ็ดพี่น้อง ได้หมายใหม่นะครับ มากับเซียนไหมแล้วก็ชะไหนครับผม ถ้ามีฮวกแล้ว บอกเด้อ สิพาไปใส่นะพี่น้อง แล้วว่าแบบนี้นะครับ ก็เลยได้ฮวกมานะครับ พี่น้อง ก็เลยมากับน้าไหมนะครับ แล้วก็ชะไหนนะครับ สามคนนะครับ เบิ่งบรรยากาศหมายพี่น้อง ตอนค่ำๆ ครับ มืดแล้วนะครับ หลังดอนนี่ไปนี่จะเป็นหนองนะพี่น้อง ปลาหลายแล้วเพิ่นว่าครับ แต่ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดพี่น้อง เถียงพุ่นจะเป็นหม่องเซาเมื่อยแล้วพี่น้องเด้อครับ เอาพี่น้อง แล้วมันจะค่ำก่อนนะครับ เดี๋ยวมาใส่เลยครับผม มาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้ว่ามื้อนี้บ่าวนุสิหมานบ่นะครับผม ลุ้นนำกันครับผม หลังแรกครับ สิหมานบ่นะครับผม ย่านมันค่ำก่อนพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบ่าวนุใส่เบ็ดก่อนนะครับ <laughs> หลังจากที่ใส่เบ็ดแล้วนะครับพี่น้อง ก่อไฟครับ ถ่ากินข้าวเลยพี่น้อง
<laughs> ถ่ากินข้าว
ตอนใส่บ่ได้ถ่ายหลายนะครับ เพราะว่า <laughs> มันมืดก่อนครับ เพิ่งใส่เบ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้จะ 2 ทุ่มแล้วครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับมื้อนี้ ว่าหมายใหม่หม่องนี้สิหมานบ่นะครับ มากินข้าวแลงนำกันนะพี่น้อง รอบ 2 ทุ่ม มีส้มปลานะครับ ส้มตำครับ ไข่พะโล้ อันนี้ของทอดดอก แล้วก็แกงหน่อไม้
แกงผักขี้เหล็ก
แกงผักขี้เหล็ก
แกงหน่อไม้ พูดผิด
กินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวแล้วก็จะไปยามเบ็ดนะครับ รอบแรกจะเป็นจั่งใดนะครับ สิลำดาบบ่ หรือจะทีรี่ หรือสิลำยอด ไปละ หลังแรกบัวบัว
หวังก็ถือแล้ว หวังว่าเพิ่นมาอยู่มันบ่ยากใจ
ลุ้นนำกันนะครับ เอาพี่น้องกินข้าวกันนะครับ
ไงวะ
กราบสวัสดีพี่น้องตอน 3 ทุ่มนะพี่น้อง บ่าวนุพามายามเบ็ดพี่น้อง ไปพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับว่าบ่าวนุสิหมานบ่นะครับ ไปครับผม หลังแรก ปลาคอหน่อยครับ มาใกล้ๆ ใส่มินิใส่มินิ แต่ว่ากินเลิก เบิ่งตัวปลาพี่น้อง ซ้ำปมมือนะครับ เอาไปก่อนนะพี่น้อง เตรียมแรกครับ ปลาไหม้พี่น้องมัน ใส่น้อยครับ ไปรุ่นต่อไปครับ เจออีกตัวแล้วพี่น้อง ปลาคอครับ เอา ใส่หน่อยครับ ใส่ปน แต้มที่สอง ได้อีกตัวแล้วพี่น้อง ปลาคอหน่อยครับ โอ้ย ใส่ปล่อยแต่พี่น้อง โอ้ ปล่อยก่อน <laughs> เอาดอก น้อยก็น้อยโพดพี่น้อง ใส่ปล่อยครับ วัยรุ่นเอาแมนมือครับ ไปครับ ต่อไปครับ อีกแต้มพี่น้อง โอ้ย ใส่ปล่อยอีกเลยครับ ใส่ปล่อยใส่ปล่อยบ่แม่นใส่ปน นะพี่น้องปล่อยเนาะ หน่อยโพด หลายฮักใส่นี่ครับ ไปครับ มาเบิ่ง <laughs> โอ้ยตัวป่านะพี่น้อง <laughs> เบิ่งตัวป่าเนี่ยแหละครับ ใส่ปล่อยครับ โอ้พี่น้อง ไป ถ้าเมียมากินมื้ออื่น ไปหลังต่อไปครับ หลังนี่หล่อนแล้วพี่น้อง ใส่ไงบ่ มันเมพอเถอะ โอ้ ใส่ปนครับใส่ปนบ่แม่นใส่ปล่อยครับ ใส่ปล่อยครับ ตัวที่สี่หรอบ่
หาหกไปแล้วปล่อย
จำแต้มมาได้พี่น้องปล่อยไปน้ำแต่มันตกไปไงนะปลาไหม ต่อไปครับ ใส่ปนครับ ใส่ปนพี่น้องใส่ปน ต่อไปครับ ไปครับพี่น้องต่อไปครับ ถึงแล้วพี่น้อง ใส่ปนครับใส่ปนเป็นใส่ปล่อย อันนี้ใส่ปนนะครับ ได้นะครับ ใส่ปนพี่น้อง
ของแท้เนาะ
ใส่ปนนี่พี่น้อง มันจะใส่นี่นะครับปลาครับใส่ปน ครับ ใส่ปนครับ แต่มันใส่ใหญ่อยู่โอเคเลยพี่น้องมัน ใส่ว่ามันใหญ่ครับปลาหลายครับพี่น้อง อยู่ที่หน้านี่สัวกบเก็บกบเก็บอยู่นะครับ
มันถืออีกเหรอถือแล้ว
คือว่ามันหมาย ใส่กัน โอ้ ถึกอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ใส่ปนพี่น้อง เอา <laughs> นั่นก็ได้หลายเลยพี่น้อง แต่ว่ามันตัวหน่อยนะพี่น้องเด้อ ให้มันใส่ไงเนี่ย โอ้ ได้หลายเลยเด้อครับนี่ สุดยอดครับ เอา เริ่มนับได้จักตัวแล้ว เป็น 10 แล้วบ่ เอ้า อิหยังเนาะพี่น้อง หลังนี่ เอาถือไปนะ เอียนบ่หรืออิหยัง บ่มีหยัง โอ้ หลุด
เป็นแต่ตัวใหญ่นะตัว
หลุดแล้วครับหลังนี้ ปลาเขามุนเลย นะ ไว้รุ่นมื้ออื่นครับ
สิมาบ่ล่ะ
มื้ออื่นเช้า ต่อไปครับ เบ็ดยามเบิดเลยพี่น้อง ได้ประมาณ 10 ตัวนี่แหละพี่น้อง มีแต่ใส่โปรตีนนะครับ ใส่ป่นนะพี่น้อง กับปลาหน่อยปลาปล่อยนะครับ ใส่ปล่อย เดี๋ยวไปเบิ่งของเซียนไหมกับเซียนชะไหนนะครับ ว่าเพิ่นได้หลายบ่นะพี่น้อง ก็จะได้ยามรอบเดียวนะครับ เพราะว่าเหยื่อฮวกบ่าวนุก็เบิดแล้วครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันมื้ออื่นเช้านะครับ แต่ว่าปลามีแต่ใส่นี่แหละครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเถียงครับ ฮอดเถียงแล้วครับ แต่ของเซียนมันจะได้หลายบ่ ทำไมไปเลย
หวานอยู่ดิ
ใส่ตัวปลา
วันนี้ถุงนั่นแหละ ของแท้ ของแท้เขานี่
โอ้
ตัวหนึ่งก็ได้คู่กัน
ได้หลายตัวกันตัวนี้ครับ
นั่นนี่นะโคตร
ปลาดุกก็มีนะครับ
นอนสิรุดแล้วก็เลย
ใส่ของเจ้าให้ไหน
นั่นโคตรเดี๋ยวว่าเสี้ยนดูไหม
โอ้
ไปเอาอยู่หม่องใด
หมานี่กันครับ
มองฮวกบ่ดิ
ฮะ
มองฮวกบ่ดิ
อันใด
มองที่กระเดียนบ่ถือกันบ่
อยู่ได้อยู่นี่แหละ นี่ให้นี่แหละ <laughs> ก็ได้ซ้ำๆกันนะพี่น้อง
เออ
แต่ว่ามีแต่ใส่หน่อยนะครับ ใส่ใหญ่บ่มีเลยครับ
มินิ มินิ
มินิ ใส่ปล่อยนี่หลายคัก ใส่ปล่อย เอาแต่ใส่ป่นนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับ มื้ออื่นเช้าว่าสิหมานบ่นะครับผม ติดตามต่อไปครับ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ หลังจากเมื่อคืนบ่าวนุนาไหมและกะพี่สุไหนนะครับ มาใส่เบ็ดนะครับกำมานกันอยู่พี่น้องยามมาแรงครับแต่ว่ามันโตบ่ใหญ่นะพี่น้องยามมาเช้าก็ได้เวลามากู้เบ็ดครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครับทงไฮ่ทงนาครับพี่น้อง เสียดายแต่ป่ามันเป็นป่าใหม่แต่มันบ่ทันใหญ่พี่น้องครับมันโตทอใหญ่แม่นๆใหญ่กว่าโตเมื่อคืนเนาะม่วนเมื่อคืนนี่ก็สิงามคักพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังครับใส่ซ้ำใดก็หมานคือเก่าครับคนใส่เบ็ดก็มาบักหลายนะพี่น้อง เมื่อคืนเห็นประมาณ10คนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเอิ้นอิหยังอะเหล่าป่าบ่พี่น้อง มันเป็นแอ่งลงไปนะครับ
เข้า ว่า
อืม
ว่ารถบ่แห้งมันว่ามันติดเครื่องมันออกรถเขา คนเนี่ย คนกับเขาเนี่ยเอาบ่แห้ง
จังไดล่ะ
ยื่นให้เขานะโอ้ขึ้นเนี่ยมาเศร้ามากขึ้นหลุดคักหลุดเนี่ย
รถอันนี้ก็รถด้วยกัน อ้าเดี๋ยวขี่แก็บหางเลย ยิงเอา
โอ้ไปเสียงด้วยกันนะครับ แต่อำแรกของยามมาเศร้าพี่น้อง โอ้ใส่เอ้า <laughs> หลุดเลย เอ้าไม่ใช่ละไปมันอยากไปกับไปซะยามแรกกับหลุดมือแล้วพี่น้อง
นั่นของแท้เห็นบ่
โอ้เสียนไหม
เงี้ยวไว้ใส่ปลาก็ได้ ปลาปีปลาปล่อย
ตะแหลกก็อย่าหมานเลยอยู่นี่นะ
จะลองเงียหัวก็ ว่า มือเงียว่างๆนี่ต้องมาใส่เงียผู้บุญเว้นเนาะนี่ แดดแจ่มๆ โอ้ยตายพอแล้วเจ๊เลย
ปลาปนพี่น้อง เมื่ออันแต้มแรกรุดแล้วเอาแต้มแรกไม่ได้บัน เอาแต้มแรกครับ โอ้คือเลือกถือ แต้มแรกครับ
มันจังเลยเอ็น มันคือสายที่มันคือสายที่สายอันนี้ดิ เป็น ปลาได้จังเขา โอ้ หลุด
ใส่ปนพี่น้อง แต้มที่สองครับ น้ำไม้ได้เป็น10แล้วเขาก็ได้2ตัวนะครับ ที่เด็ดเท่าอยู่อีกข้างหนึ่งนะพี่น้อง ไปครับ โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง ใส่ปล่อยครับ แล้วมันตายไปเดี๋ยวปล่อยเอาด้วยครับตัวนี้ ก็หน่อยครับ ตัวปลานะครับ ที่ใส่ปล่อยได้ใส่ ปล่อยเนาะมันตัวหน่อยโพด ตัดช็อตออกให้เด้อ ได้แต่ใส่ปล่อยพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้มันกินเลิกนะครับ ถ้าปลดมันจะตายปล่อยบ่ได้ครับ คาดว่าจะตายพี่น้องปล่อยบ่ได้เด้อตัวนี้ เอา ต่อไปครับ หลังนี้มีอาการพี่น้อง
มินมิน
มีแต่ใส่นี่แหละพี่น้องปลากำลังใส่ปนครับ
ฉันเห็นงูมันจะมากินปลาบ่ค่ะ
ใส่หน่อยพี่น้อง ปลาใส่ปนครับ ใส่งามๆ โอ้ติดต่อกันเลยวะตัวนี้ โอ้ย ไปเค็งนี่นะ ใส่สวยๆพี่น้อง ใส่ปน ใส่งามๆใส่ปน เก่งครับ
เจ้าของขึ้นไปก็ใส่ก็บ่เห็นได้แตน ใส่นกเรียบร้อยก็ลงมาโอ้ยแตนล่ำ อยู่งาเข้ากับอยู่งาข้างหลังเจ้าของใส่นั่นตอนใส่นกสิงแห้งมันคือไปมึงอ้าที่โตอีพ่ออีแม่เฮ็ดได้กูจะเอานกได้ขึ้นมา เดี๋ยวมาข้างหลังแห้งไหลวุ่นวันวุ่นวันอยู่ คอย ลงมาจะแบบงาใหม่บ่ติงนะ บาดพวกหัวลงมา บาดขึ้นไปก็คอยเอาผ้าปกขึ้นไปเอาก็ลงมาลงมาก็ นกมาไว้ดีแล้วก็ใส่ไม้ไผ่ยาวๆแล้ว บ่แล้วคือข้างมันก็ลูกสูงใหญ่ใหญ่ นี่ละม้วนที่ได้ตึกแหอยู่ได้น้อง จิบจิบ
ยัง เส้นไหน มันมาเส้นไหมนี่บ่
อันนั้นต้องเกี่ยวของนี่ของตัวไหนนี่
โอ้ยอันนี้ของ
นี่หอดปลาเสียม
เนี่ยไหนว่าเสียมผู้ใดโอ้ของทำไม ว่ามันกันพี่น้อง
ขายปลาไม้
ปลาไม้ไม่ใช่ตัวน้อย
มา ด้ามเสียมเลยมันจังซักเลย
ลงทุนคักเนาะ ลงทุนคัก
ไปไปเมื่อ
ไปหมานซ้ำนี่ละ
ก็สรุปผลงานของตอนเช้านะพี่น้องก็ได้คนละ 6-7 ตัวนะพี่น้องบ่าวนุก็ประมาณ 10 ตัวนี่แหละได้ปลามันหลายครับ แต่ว่ามันใส่บ่ใหญ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวไม้หนาบ่าวนุจะไปใส่หม่องใดนะพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะพี่น้องเด้อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวนุขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ